บรรดาท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย และพระโยคาวจรทั้งหลาย ได้พากันสมาทานศีล สมาทานพระกรรมฐานแล้ว ต่อแต่นี้ไป ขอท่านทั้งหลายตั้งใจสดับ อารมณ์ของพระอรหัตตมรรค ในขณะที่ท่านทั้งหลายตั้งใจสดับ จงตั้งใจฟัง ด้วยจิตเป็นสมาธิ คำว่าสมาธิคือมีอารมณ์ตั้งมั่นไปตามกระแสเสียงที่รับฟัง และก็ใช้ปัญญาพิจารณาไปด้วย คำว่าอรหัตตมรรค จะหมายความว่าท่านผู้ปฏิบัติ เพื่อเข้าถึงความเป็นพระอรหันต์มรรคะนี่ครับแปลว่าเดิน เดินไปเพื่อความหมดกิเลสอย่างสิ้นเชิง ขอให้บรรดาท่านทั้งหลายทบทวนอารมณ์เดิมมาเสียก่อน ว่าการที่เราศึกษาพระกรรมฐานมาตั้งแต่ต้น คือตั้งแต่คณิกะสมาธิ อุปจารสมาธิ ฌานสมาบัติ และพระโสดาสีทาคาอนาคา ส่วนต่างๆทั้งหลายเหล่านี้เราละอะไรกันได้บ้าง ถอยหลังไปโดยเฉพาะ สำหรับอารมณ์สมาธิมีอารมณ์ฌานเป็นต้น นั่นเราหมายความว่าเรามีอารมณ์ชนะนิวรณ์ห้าประการ นิวรณ์ห้าประการไม่สามารถจะเป็นเจ้านายใจของเราได้ถือว่าเราเป็นผู้ชนะ เมื่อเป็นผู้ชนะนิวรณ์แล้วก็จงเป็นผู้ชนะตลอดไป อย่ากลับเป็นผู้แพ้ จงอย่าติดอารมณ์เดิม นี่ผมขอทวนต้น อารมณ์เดิมที่เคยศึกษามาจากไหนติดตำรับตำรา ดูว่าวันนี้จะได้ยินเสียงแว่วๆว่านักติดตำราจะปรากฏขึ้นนั่นระวังตัวให้ดี จงอย่าติดตำรา คำว่าตำรานั้นติดได้ต้องมีปัญญาเท่าเทียมกับตำรา โดยเฉพาะอย่างยิ่งจงมุ่งอย่างเดียวคือตาการตัดกิเลส เพราะว่าการติดตำราเป็นปัจจัยให้ไปสู่อบายภูมิเป็นเหตุถือตัวถือตน นั่นเป็นส่วนของบุคคลที่ตกอยู่ในอารมณ์ของโลกีวิสัยเต็ม 100% ไม่ได้มีส่วนความเป็นพระอยู่เลย รายการที่สอง เมื่อเราอ่านตำราแล้วจงใช้ปัญญาพิจารณาตำรา ว่านิวรณ์ห้ามีอะไรบ้าง ทำไมเราจึงจะชนะนิวรณ์ห้าได้ นี่ทวนอารมณ์ต้นนะ อารมณ์ฌานเป็นเครื่องฆ่านิวรณ์ แต่การทรงฌานสมาบัติเป็นของดีแต่ว่าดีเล็ก คำว่าดีเล็กก็คือไม่สามารถจะทำตนให้พ้นจากอบายภูมิได้ ต่อมาก็มีอารมณ์พระโสดาบัน เป็นเขตแห่งพระนิพพานคือท่านผู้ใดเข้าถึงพระโสดาบันย่อมไม่ถือมงคลตื่นข่าว ไม่ติดโน่นไม่ติดนี่มีใจติดเฉพาะคือจับอารมณ์ความชั่วของตัวเท่านั้น เราเรียนกันมาถึงพระอนาคามีได้แก่หนึ่งสกายทิฏฐิ เราไม่ติดในกาย วิจิกิจฉา เราไม่สงสัยในคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ศีลพตปรามาสเราจะเป็นผู้มั่นคงในศีล กามราคะ เราไม่ติดในกามารมณ์ ละได้เลย แล้วก็ปฏิฆะ อารมณ์ของเราจะไม่ยุ่งกับอารมณ์ใดๆที่เป็นอิทธารมณ์และอนิถารมณ์ คือเป็นอารมณ์ที่ปรารถนาและไม่ปรารถนา นี่หลักสูตรที่เราศึกษากันมามีเท่านี้ ได้ถึงเพียงนี้ท่านชื่อว่าเป็นพระอนาคามี ในตำราอ่านก็อ่านเถอะ แต่ว่าจงละสังโยชน์ให้ได้ อย่าถือตัวถือตน ว่าเคยเป็นอะไรมา เคยศึกษามาที่ไหน มีความรู้ขนาดไหน และจงเอาใจไปวัดใจของเราว่าสังโยชน์ตัวใดบ้างที่อยู่ในจิตของเรา ถ้ายังปรากฏว่ามีสัญญชน์ตัวใด หรือข้อใด ที่ใจเรายังคล้องอยู่จงทราบว่าเรายังเลวอยู่มาก จงสังวรในเรื่องนี้ให้ดีวันนี้จะพูดถึงอรหัตมรรค สำหรับอรหัตมรรคคือผู้ปฏิบัติเพื่อเข้าถึงความเป็นพระอรหัตผล เพื่อตัดกิเลสทั้งสิ้นให้หมดไปจากจิตของเรา เราก็ยังเหลือจากอนาคามีผลอีก5 ข้อ นั่นก็คือ1รูปราคะ ได้แก่การติดอยู่ในรูปฌาน 2อรูปราคะ ได้แก่การติดอยู่ในอรูปฌาน 3มานะการถือตัวถือตน 4อุทธัจจะมีอารมณ์ฟุ้ง 5อวิชชาความโง่ ท่านทั้งหลายอาจจะยังคิด ว่าในเมื่อเป็นพระอนาคามีแล้วยังโง่อยู่หรือ ก็ต้องตอบว่ายังมีความโง่อยู่ พระอนาคามีตัดกิเลสหยาบได้หมด แต่ได้ว่ากิเลสที่ละเอียดที่เป็นอนุสัยยังมีอยู่ในใจของตน คือยังมีความเมาอยู่ในฌานสมาบัติ คือในรูปฌานและอรูปฌาน ยังมีการถือตัวถือตน ถือไม่มากถือน้อยก็ถือว่ายังถืออยู่ยังใช้ไม่ได้ ยังมีอารมณ์ฟุ้งคือนอกเหนือไปจากอารมณ์ของพระนิพพาน ยังมีการติดคือว่าฉันทะราคะ อยู่ในสักกายทิฏฐิบางประการ อาการทั้งหมดนี้ถึงแม้ว่าจะเป็นอารมณ์เบาก็ยังถือว่าโง่ โง่ตรงไหน โง่ตอนที่ว่าตนเองยังไม่เสร็จกิจ ยังมีภารกิจที่จะต้องทำแต่กลับทะนงตนว่าเป็นผู้ประเสริฐ ถ้าใช้ภาษาไทยแท้เขาเรียกโง่บัดซบ อย่าลืมนะ ว่าพระอนาคามีนี่ยังโง่ จงอย่าติดโง่ วันนี้ได้ยินเสียงโง่ปรากฏ เสียงนี้จงทิ้งไป อย่าให้เข้ามาอยู่ในสมาคมและสังคมนี้ เพราะว่าที่นี่ต้องการอย่างเดียว คืออารมณ์ของความบริสุทธิ์ของจิต ถ้าจิตบริสุทธิ์เสียงมันก็บริสุทธิ์ อาการที่ออกทางกายก็บริสุทธิ์ วาจาก็บริสุทธิ์ เพราะว่าอารมณ์บริสุทธิ์ ในเมื่อเราเข้าถึงพระอนาคามีผลแล้ว เราจะปฏิบัติตนแบบไหนนี่วันนี้ผมจะพูดอรหัตมรรคเพียงย่อๆเพราะว่าผลแห่งการปฏิบัติอยู่ที่ความภาคเพียรเอาจริงเอาจัง จงใช้จิตพิจารณาจิตไว้เสมอ การศึกษาในพระพุทธศาสนาศึกษาเฉพาะโดยตรงในด้านของจิต ถ้าจิตของเราดีทุกอย่างมันดีหมด ไม่มีอะไรเลว ถ้าจิตของเราเลวทุกอย่างมันก็เลวหมดเหมือนกัน จงจำไว้ให้ดีว่าอัตนาโจทิยตานัง จงกล่าวโทษโจทย์ความชั่วจิตของเราไว้เสมอ จงอย่าคิดว่าเราดี ถ้าเรามีความเห็นว่าเราดีเมื่อไรเราก็เลวเมื่อนั้น ตอนนี้เรามาพูดกันถึงการเข้าถึงความเป็นอรหัตมรรค เมื่อได้อนาคามีผลแล้วก็มานั่งพิจารณาอาการของฌานสมาบัติ ทั้งรูปฌานและอรูปฌาน สำหรับรูปฌานแปลการทรงอารมณ์ดี อาจจะอารมณ์หนักแน่นหนักหน่วงอารมณ์ทรงตัว และอรูปฌานมีอารมณ์เบาโปร่งดี จิตไม่ติดอยู่ในอากาสานัญจายตนะ หมายความว่าเราไม่เห็นอะไรเป็นสภาวะเป็นตัวเป็นตน มันมีสภาพโล่งสบาย วิญญาณัญจายตนะ เราไม่มองเห็นว่าอะไรเป็นสภาพเป็นตัวเป็นตนมันมีสภาพเป็นนามธรรม บ้านก็พังคนก็พังวัตถุก็พังดี จิตสบาย อากินจัญญายตนะ เราเห็นว่าสภาพของโลกทั้งหมดมันไม่มีอะไรเหลือ จิตเป็นสุขดีสบาย ในวสัญญานาสัญญายตนะ เราไม่ยึดอะไรมันทั้งหมดเป็นคนมีความจำเหมือนกับมีสภาพจำไม่ได้ ไม่ติดในอะไรทุกอย่าง จุดนี้แหละท่าน ทั้งรูปฌานที่มีอาการอารมณ์สมเข้าถึงอุเบกขารมณ์ เช่นฌานสี่มีเอกคตากับอุเบกขา เผลอตัวนิดเดียวคิดว่าเป็นอรหันต์ เพราะว่ามันกดนิวรณ์คือกดกิเลสเข้าไว้แต่มีอารมณ์หนัก สำหรับอรูปฌานตัดเบาไปหมดลอยตัว คิดว่าไม่มีอะไรเหลือแล้วเราไม่ติดในวัตถุธาตุทั้งหมดแม้แต่ร่างกายของเรา ใจเป็นสุขอย่างคิดว่านี่คือพระนิพพาน เสร็จ ถ้าคิดอย่างนี้ก็จมปลังเป็นความโง่ เราจงตั้งจิตคิดว่ารูปฌานก็ดีอรูปฌานก็ดี เป็นบันไดสำหรับเราจะก้าวหรือว่าเป็นนั่งร้านสำหรับเราจะขึ้นไปชั้นสูง คืออารมณ์ของพระนิพพานแท้ๆได้แก่อรหัตผล ฉะนั้นเราจะไม่เมาในรูปฌานและอรูปฌานแต่ว่าไม่ใช่ทิ้งรูปฌานและอรูปฌาน เราจะใช้รูปฌานและอรูปฌานเป็นประจำวันตลอด24ชั่วโมง หมายความว่าถ้าตื่นอยู่เพียงใดเราจะทรงฌานไว้เป็นปกติ จะกินจะนอนจะนั่งจะเดินจะพูดจะคุยดูหนังสือหาทำกิจการงานจิตทรงอยู่ในรูปฌานหรืออรูปฌานที่เราคล่องอยู่ จงอย่าวางฌานเสียผมบอกแล้วว่าฌานคือชิน ผมไม่นิยม คนที่เก่งฌานในการเข้านั่งหลับตาขัดสมาธิ ถ้าได้เพียงเท่านั้นลืมตาฌานเคลื่อนอย่างนี้ผมยังถือว่าเลวมากยังเป็นผู้เข้าไม่ถึงฌาน ผู้มีอารมณ์ฌานจะได้ทรงจะต้องทรงอยู่ทุกอิริยาบถ อารมณ์จิตจะเป็นกุศลในตัวละอยู่เสมอ อย่างนี้เขาเรียกผู้ทรงฌาน ทรงฌานได้อย่างนี้พระพุทธเจ้ายังไม่ถือว่าดี คือถือว่าเป็นตัวหน่วงเหนี่ยวรั้งและดึงเขาไว้ได้แก่สังโยชน์ ฉะนั้นเราจะไม่เห็นว่ารูปฌานและรูปฌานเป็นจุดจบเป็นกิจที่เราจะพึงปฏิบัติเราจะก้าวต่อไป ทรงกำลังใจไว้ในฌานแล้วก็หันไปจับมานะ เพราะรูปฌานและรูปฌานนี่เป็นของไม่ยากมานะความถือตัวถือตน ถือเราถือเขาถือพวกถือพ้องถือพี่ถือน้องถือว่าเราดีกว่าเขาเราเลวกว่าเขาเราเสมอเขา เราเป็นลูกศิษย์สำนักโน้นเราเป็นลูกศิษย์สำนักนี้เรามีความรู้ชั้นนี้เรามีความรู้ชั้นนั้นนี่มันเป็นความเลวของจิต เป็นอารมณ์ของคนที่โง่บัดซบเท่านั้นจะมีความรู้สึกอย่างนี้ เพราะอะไรจึงว่าอย่างนั้นมันถือตัวถือตนถืออะไรกันล่ะ ความรู้ที่เรามีอยู่พาเราไปนิพพานได้ไหม สำนักที่เราปฏิบัติพาเราไปนิพพานได้ไหม ครูบาอาจารย์ผู้สอนพาเราไปพระนิพพานได้ไหม ถ้าพาไปได้แล้วก็พระพุทธเจ้าพาไปแล้วทุกคน สมเด็จพระทศพลทรงตรัสว่าอาคาตาโรตถาคตา ตถาคตน่ะเป็นแต่เพียงผู้บอกเท่านั้น ท่านจะไปไหนนั่นมันเรื่องของท่าน ไม่ใช่เรื่องของตถาคตจะดีจะชั่วมันเป็นเรื่องของท่าน จำข้อนี้ไว้ให้ดีแล้วก็จงวางเสียหมดการถือตัวถือตนจงอย่ามี ถ้าท่านทั้งหลายมีความรู้สึกว่าสัตว์เดรัจฉานกับเราไม่เป็นที่รังเกียจกัน เราไม่รังเกียจสัตว์เดรัจฉานเพราะมีสภาวะความเกิด ขึ้นในเบื้องต้น มีความแปรปรวนไปในท่ามกลางมีการสลายตัวไปในที่สุดเขามีขันธ์ห้าเรามีขันธ์ห้า เขามีธาตุสี่เรามีธาตุสี่ ร่างกายเขาสกปรกชั้นใดของเราก็สกปรกชั้นนั้น ร่างกายเขาก็ร่างกายเรามันก็ไม่ใช่ใครเป็นเจ้าของ จิตผู้ครองร่างไม่ได้มีอำนาจเป็นเจ้าของร่างกายร่างกายมีสภาวะของมันไปตามกฎของธรรมดา ใครจะยึดเหนี่ยวรั้งมันไม่ได้ ทำใจให้เป็นสุข คนดีคนชั่วคนเลว เรื่องของเขาเราถือเพียงอย่างเดียว ว่าเราทำจิตของเราให้บริสุทธิ์เมื่อถึงเวลาจะคบหาสมาคมก็ถือว่าการคบหาสมาคมในฐานะเป็นมิตร ไม่คิดจะรังเกียจคนและสัตว์ และมีความรู้สึกอยู่เสมอว่าขันธ์ห้าเราขันธ์ห้าเขาไม่ช้ามันก็พัง ไม่มีอะไรจีรังยั่งยืนฐานะไม่มีความหมายวิชาความรู้ที่ศึกษามาไม่มีความหมาย เราตายแล้วมันไม่ตามไปด้วย เราจะไม่ยอมถือตัวถือตน ผมขอพูดไว้แต่เพียงย่อๆเพราะขั้นอนาคามีและปัญญาดีมาก ผมศึกษามาไม่มีใครก็สอนผมแบบนี้ ต้องใช้ปัญญาพิจารณาเองทางนั้น ส่วนใหญ่ท่านแนะนำให้แต่ว่าพ่อผมก็ใช้หนังสือปฏิบัติ ผมถือว่าหนังสือที่พระอรหันต์เขียนมาผมยอมรับนับถือ หนังสือที่พระอรหันต์แก้มาจากคำสอนพระพุทธเจ้าที่เรียกว่าอรรถกถาจารย์ผมยอมรับนับถือ แต่ว่าของดีกาจารย์กับเกจิอาจารย์เนี่ยผมไม่มอง เพราะว่าผมจับได้หลายจุด ว่าท่านแก้เฝือมากเราไปติดอย่างนั้นเราก็เสีย ฉะนั้นหนังสือที่เราอ่านเราควรจะดูว่าใครเป็นผู้เขียน ถ้าเป็นพระพุทธพจน์บทบาลีของพระพุทธเจ้าเรายอมรับแต่ว่าจงพยายามทำใจให้เข้าถึง จิตเราหยาบเราเข้าใจหยาบ จิตละเอียดเราเข้าใจละเอียดแต่นี้จิตเราเข้าถึงพระอนาคามีเราสามารถจะเข้าไป ทำความเข้าใจในการที่จะเป็นพระอรหันต์ได้ง่าย เป็นอวิโยนกลองทิ้งไปเรื่องมานะถือตัวถือตน เท่านี้พอผมไม่พูดมาก ขั้นอนาคามีเราจะต้องพูดอะไรกันมากพรุ่งนี้จะสรุปทั้งหมด ต่อไปอุทธัจจะ อารมณ์ฟุ้ง ท่านผู้รับฟัง อาจจะแปลกใจว่าอะไรหนอ ทำไมพระอนาคามีนี่ยังจะฟุ้งอีกหรือ ก็เป็นพระอริยเจ้าขั้นสูงถ้าตายจากความเป็นคน ไปเกิดเป็นเทวดาหรือพรหมแล้วก็ปณิพานบนนั้น น่าจะไม่มีอารมณ์ฟุ้ง แล้วก็ต้องถอยหลังไปดูคำปรารภของพระเจ้ามหานาม ท่านท้าวมหานามเคยปรารภกับองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ที่พระองค์ทรงตรัสว่าข้าพระพุทธเจ้าเป็นพระอนาคามี เพราะเหตุใดในบางโอกาสจิตของข้าพระพุทธเจ้านี้ยังมีอารมณ์ฟุ้งพอใจในทรัพย์สิน องค์สมเด็จพระมหามุนินจึงได้มีพระพุทธฎีกาว่ามหาราชะขอถวายพระพรพระมหาบพิตรราชสมภาร อนาคามีนี่ยังมีอารมณ์ฟุ้ง คือว่ายังติดอยู่บ้างแต่ติดไม่มาก มีความรู้สึก ว่าทรัพย์สินกับเราไม่ช้ามันก็จากกันไป นี่ยังมีอารมณ์ฟุ้งนอกแนวทางพระนิพพานอยู่ ฉะนั้นในฐานะที่ท่านทั้งหลายเป็นสาวกขององค์สมเด็จพระบรมครู จงทำความรู้สึก ตัดอารมณ์ฟุ้งในฐานะที่จะเข้าถึงความเป็นอรหันต์ เวลานี้เราถึงอรหัตมรรคแล้ว ตัดฟุ้งตรงไหน ฟุ้งอารมณ์ทั้งหมด จะไม่ยอมให้ปรากฏว่าเป็นเจ้านายใจของเรา อารมณ์ของเราจะตั้งไว้โดยเฉพาะนั่นก็คือพระนิพพานเป็นอารมณ์ ว่าทำยังไงหนอเราจะตัดสกายทิฏฐิ วิจิกิจฉาสีลัพพตปรามาสรูปราคะอรูปราคะมานะอุทธัจจะอวิชชาให้สิ้นไป มันจะสิ้นหรือไม่สิ้นเพียงใดก็ตาม แต่ใจของเรานี้จับพระนิพพานเป็นอารมณ์มีความรักพระนิพพานอย่างยิ่ง นี่ถ้าบางอาจารย์ เขาพูดเขาฟังแล้วเขาจะคิดว่าเอ๊ะนี่สอนกันยังไงสอนให้ติดพระนิพพาน เพราะว่าพระในพระไตรปิฎกท่านสอนว่าจงอย่าติดอะไรทั้งหมดแม้แต่พระนิพพาน ทำใจให้โปร่งที่สุดถ้ายังมีอารมณ์ติดอยู่ยังว่าไม่ดี ก็จงเข้าใจตัวเราว่าในเมื่อเรายังไม่ถึงอรหัตผลเพียงใด หรือว่าเหมือนกับคนที่มีร่างกายไม่แข็งแรงจะไปไหนมันก็ต้องเกาะราวมีไม้เท้าเป็นธรรมดา นี่อย่าลืมว่าเรายังเป็นอรหัตมรรค อย่าต้องเกาะราวสูงคือพระนิพพาน เกาะรอกที่สูงเหนี่ยวรอกจับรอกไว้มันมิฉะนั้นมันจะพลาด ถ้าพลาดโอกาสแล้วเวลาเราตายยังจะต้องทำกิจนี้ต่อไป เป็นนั้นว่าการตัดอารมณ์ฟุ้งคือยึดถืออารมณ์พระนิพพานเป็นอารมณ์ มองทุกอย่างมันไม่ดีไปหมดในโลก เห็นว่ามันไม่ดีแต่เราไม่กลุ้มถือว่าเป็นธรรมดาของมันถ้ายังกลุ้มอยู่ยังใช้ไม่ได้ ต่อไปก็มาตัดอวิชชา อวิชชานี่ไม่มีอะไร ความจริงถ้าจิตเข้ามาถึงนี่แล้วไม่ต้องตัดอวิชชาก็ได้มันตัดไปเสียแล้ว เนื้อแท้จริงๆของการปฏิบัติในการตัดสังโยชน์10เขาตัดที่สกายทิฏฐิตัวเดียว แต่ที่พูดกันมานี้เพื่อความเข้าใจ อวิชชาแปลว่าไม่รู้ถ้าใครแปลอย่างนี้เสร็จ คนทั้งหมดสัตว์ทั้งหมดที่เกิดมาในโลกมีความรู้ทั้งหมด แต่ว่ารู้ไม่ครบ อวิชชาแยกออกได้เป็นสองศัพท์คือตัวกิเลส ได้กับฉันทะกับราคะ ฉันทะกับราคะสองตัวนี่คืออวิชชา นี่ปรากฏมีมาในพระไตรปิฎกที่เราเรียกกันว่าขันธวรรค ฉันทะมีความพอใจในทรัพย์สินบางอย่าง ด้วยฉันทะมีความพอใจในมนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัติและก็พรหมสมบัติ ราคะเห็นว่ามนุษย์โลกเทวโลกพรหมโลกเป็นของดี ถ้าอารมณ์ยังติดดีจุดใดจุดหนึ่งอยู่ติดมนุษย์ก็ดี ติดเทวดาก็ดีหรือว่าติดพรหมก็ดี ก็ชื่อว่าเรายังมีอวิชชาอยู่ เพราะอะไรเพราะเรายังโง่ ดินแดนมนุษย์ก็ดีเทวดาก็ดีพรหมก็ดีไม่ใช่เป็นดินแดนที่หมดทุกข์ ยังมีทุกข์ยังมีกังวล ฉะนั้นขอบรรดาท่านพุทธศาสนิกชนและพโยคาวจรทุกท่าน จงจำคำนี้ไว้ใช้กำลังใจโดยเฉพาะ ว่ามนุษย์โลกเทวโลกและพรหมโลก เป็นดินแดนที่เรารังเกียจ เพราะเป็นดินแดนที่ไม่นำความสุขมาให้ เป็นดินแดนที่ทำเป็นปัจจัยให้เกิดความทุกข์ มันจะเป็นทุกข์มากทุกข์น้อยก็ตามขึ้นชื่อว่าทุกข์แม้แต่นิดหนึ่งเราไม่ต้องการ สิ่งส่วนดินแดนที่เราต้องการนั่นก็คือพระนิพพาน พระนิพพานมีดินแดนไหม ยังจะตั้งตามบางท่านคิดว่ายังต้องเถียงใจของท่านอยู่ แต่เพื่อให้มั่นใจในคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระบรมครู ว่าพระนิพพานนี้เป็นดินแดนในเอกันตะบรมสุข เป็นสุขยอดเยี่ยมยิ่งกว่าดินแดนใดๆจงทำใจของท่านให้เข้าถึงฌานสมาบัติ ฝึกหัดทิพยคุยานหรือมโนมยิทธิให้ได้ แล้วหลังจากนั้นทำใจของท่านอย่างเลวและต่ำที่สุดก็คือ โคตรภูญาณ หรือว่าถึงพระโสดาบันตอนนั้นท่านจะเข้าใจพระนิพพานได้ดี เพื่อเป็นการเปลื้องความรู้สึกของท่านนี้จงทำตนให้เข้าถึงเมื่อตนยังไม่เข้าถึงซึ่งพระโสดาบันเพียงใด และไม่สามารถจะได้ทิพยญาณด้วยจงอย่าเถียงกับเขาเรื่องพระนิพพาน และบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านและพยาคาวโยคาวจรทั้งหมด มองดูเวลาเห็นว่าสมควรกับเวลา ที่จะพูดต่อจากนี้ไปขอท่านทั้งหลาย ตั้งกายให้ตรงดำรงจิตให้มั่น กำหนดรู้ลมให้ใจเข้าให้ใจออกใช้คำภาวนาและพิจารณาตามอัธยาศัย จนกว่าจะเห็นว่าเวลานั้นสมควรจะเลิกสวัสดี